สีแดงๆที่เขา mark ไว้ตรงนี้สีมาจากโรงงานทั้งนั้นนะเนี่ยสีต่างๆนะคะ เราไม่ได้แต้มนะ มาจากโรงงานบ่งบอกว่านะคะคันนี้ออกห้างป้ายแดงเลยจริงๆอ่ะขออนุญาตกัน เอาลงนิดนึงนะคะ 299,000 บาท แต่วันนี้ไม่ขายนะคะ เพราะเราบอกแล้วไงว่าท้าตลาดแตกขายแค่ราคา 239,000 บาทเท่านั้นนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้อากาศดีมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ สายลมบอกเลยว่าทั้งหมด 6 คันนี้ ราคาถูกท้าตลาดแตกจริงๆทำไมถึงว่าอย่างนั้นสอสายลม เดี๋ยวแจ้งก่อนนะคะ ทั้ง 6 คันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะคันที่ 1 นะคะ SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 ปี 2021 คันนี้นะ ราคา 279,000 บาทมา คันที่ 2 นะคะ เป็นสีดำ ปี 2021 ราคาเท่ากันค่ะ 279,000 บาท คันที่ 3 นะคะ ปี 2020 ราคา 259,000 บาทนะคะ คันที่ 3 ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นปี 2019 ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 239,000 บาท จริงเหรอสอสายลม จริงแท้แน่นอนค่ะ เอาคันสุดท้ายน้องคนสุดท้องเลยนะคะ ปี 2019 แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 199,000 บาท ทั้ง 6 คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ 5 คัน เกียร์ธรรมดา 1 คันนะคะ เป็นทั้งหมด 6 คันนะแล้วสายลมบอกก่อนว่าไปเริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ ปี 2021 สีขาวนะคะ เป็นรุ่นพี่เลย สีขาวเงาวับจับใจเป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้ดูซะก่อนค่ะ มาดูกัน 1 เป็นสีขาวมุกนะคะ สติกเกอร์ตรงนี้นะติดเขาสั่งติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ มาดู เดี๋ยวสายลมพาดูห้องเครื่องคันนี้คันเดียวนะ เพราะว่าอะไรมันมีทั้งหมด 6 คันมันเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่ปีและเลขไมล์เดี๋ยวบอกก่อนนะ มาดู ฝนก็ปล่อยๆฝนคงเป็นใจให้เราว่าราคามันถูกท้าตลาดแตกจริงๆมีใบไม้บ้างปะปายนะคะ เพราะว่าฝนมาพายุมานะคะ ความเดิมๆของรถคันนี้นะคะท่านผู้ชมดูก่อน น็อตเดิมๆเลยน็อตเดิมๆไม่มีอะไรมาแกะมาแงะดูนะคะดูเลยค่ะ ดูชัดๆเลยนะคะ3สูบนะคะ998 ซีซี68แรงม้านะคะประหยัดน้ำมันมาก26กิโลลิตรสติกเกอร์อะไรเหมือนเดิมเดิมจริงๆอ่ะเดิมมากเนี่ยสีพวกนี้นะคะสีมาจากโรงงานนี่ความเดิมเห็นไหมคะเดิมจริงๆดูเลย ความเดิมของรถเนี่ยค่ะ ดู คุณผู้ชมคะเดิมจริงๆสายลมอยากจะถ่ายทอดความเดิมว่ามันเดิมมากนี่ทางนี้เห็นชัดๆเลยมาดูก่อนนะคะ สีแดงๆที่เขา mark ไว้ตรงนี้สีมาจากโรงงานทั้งนั้นนะเนี่ยสีต่างๆนะคะเราไม่ได้แต้มนะมาจากโรงงานบ่งบอกว่านะคะคันนี้ออกห้างป้ายแดงเลยจริงๆอ่ะขออนุญาตกันเอาลงนิดนึงนะคะ SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 ปี 2021 ก็จริงแต่นะคะเป็นรถ5ประตู มองอย่างเงี้ยเหมือนมันเล็กมากเลยสอสายลมหนึ่งนะคะเล็กกระทัดรัดน่ารักสดใสอย่างนี้ หาที่จอดง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมันซื้อสดซื้อผ่อนได้ซื้อยังไงก็ผ่านซื้อคนเดียวด้วยนะคะขออย่างเดียวขอแค่ซื้อถ้าท่านพลาด6คันนี้ท่านจะเสียใจว่ามีอีกไหมสอสายลมไม่มีแล้วนะคะ5ประตูนะคะเดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่า ภายในกว้างขวางมากนี่ข้อดีของเขา มาดูค่ะ ตรงนี้แถมมาเลยนะซูมเข้าไปภายในซูมเข้าไปเลยว่ามันกว้างขวางขนาดไหนเห็นไหมคะ กว้างขวางไม่พอนะ ทรงสูงด้วยเห็นไหมคะ ซูมเข้าไปให้เห็นเลยว่านั่งแล้วไม่อาจไม่รำคาญด้วยนะคะอุปกรณ์ครบครันอ่ะมาดูที่วางอุปกรณ์เดี๋ยวสายลมบอกก่อนนะคะเนี่ยเห็นไหม เวลาเราขับเคลื่อนที่มันจะไม่ดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเพราะอะไรรู้ไหมคะมันมีล็อกของมันใส่พอดีล็อกพอดีเดี๋ยวดู นี่ค่ะ ล็อกพอดีเลย เห็นไหมคะเวลารถวิ่งมันก็จะไม่ดังไม่ไปไหนเลยมันอยู่อย่างนี้มาจากโรงงานเลยนะคะวางใส่ตรงล้อยางอะไหล่ดูเลยค่ะซูมเข้ามายางอะไหล่เลยไม่เคยติดพื้นนะคะ วางลงล็อกปุ๊บพอดีนะคะขับเข้าไปเลยคราวนี้ไม่เป็นไรเลยนะแล้วอีกประการหนึ่งนะคะ มาดูกันพับได้ ดึงตรงนี้ สาธิตแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ไปซูมข้างหลังเห็นเลย เห็นเลยนะคะ ติดไม่ได้นะติดปุ๊บมันล็อกทันที อ่ะ นะความกว้างไหมคะ ซูมเข้าไปได้เลย แล้วถ้าท่านผู้ชมบอกว่าไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่ไม่เป็นไรแล้วก็ออกได้เห็นไหมคะขออนุญาต อย่างเงี้ยมันก็ตรงเห็นไหมเราจะยกออกก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราไม่ยกออกเอาติดไว้ดีกว่านะคะสวยงามเก๋ไก๋วางข้าววางของได้อย่างเงี้ยอ่ะ เห็นไหมเราก็วางได้เหมือนกันนะคะ มาดูกัน ง่ายๆจริงๆอ่ะมาดูภายในแล้วเลขไมล์กันค่ะว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะสีขาวมีคันเดียวนะคะท่านผู้ชม มาดูกันเปิดกว้าง เข้าไป ไมล์แท้ๆ ไมล์เดิมๆนะคะ 9,324 กิโล ไมล์ไม่ถึงหมื่น ไมล์แท้ๆ ไมล์เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม อ่ะ มาดูกัน เปิดแอร์นิดนึง แอร์เย็นฉ่ำมาก เช็คระบบให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งมอบนะ พวงมาลัยกับหัวเกียร์นะคะ เดี๋ยวสายลมให้ดูก่อนดูนะคะเนี่ย ข้อดีของรถเซเลเขาเป็นอย่างนี้เลยนะ balance กันมาก เวลาเรานั่งขับขี่อย่างเงี้ยซูมเข้ามาระดับนั่งขับขี่ สมมติสายลมตัวสั้น เห็นไหมคะ เนี่ย เมื่อเราคาดสาย belt ตรงนี้เสร็จเนาะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะพอดี เราไม่ต้องไปก้มมากว่าเอาใส่เกียร์ P R N D L ไม่ต้องค่ะ มันเลยอยู่ระดับหัว ระดับสายตาเราพอดีเลยเห็นไหมคะเหยียบเบรกนิดนึง ใส่ได้ง่ายได้คล่องตัว P เห็นไหมคะเนี่ยระดับการขับขี่พอดีมากนะคะ ที่ใส่เนี่ยเห็นไหมแก้วกาแฟแก้วน้ำพอดีมากตรงนี้มันไม่ขวาง เพราะอะไรรู้ไหมคะ บางรุ่นน่ะมันจะขวางกับเนี่ยเบรก มือเห็นไหมเนี่ยอันนี้ไม่ขวางพอดีเลย พอดีมากระดับพอดี เวลาเราหยิบขวดน้ำแก้วอะไรก็ช่างมันจะพอดี มันจะไม่มาค้างกันอยู่ตรงนี้ ที่ใส่หลงใส่เหรียญได้นะคะท่านผู้ชมดูก่อนนะ อันนี้เขาให้กล้องหน้ามาเขาแถม ท่านผู้ชม โอเค ไฟเนี่ยค่ะ กระจกสองหน้าโอเคมาก นี่ถุงพลาสติกหุ้มตรงนี้ไม่ได้ซื้อมาใส่นะ มันมาอย่างนี้จากโรงงานเลย จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเอ๊ะสายลม ที่บอกว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่จริงๆค่ะ กลิ่นใหม่มันอยู่ เดี๋ยวถามน้องคนถ่ายได้ <laughs> ไม่ใช่กลิ่น ไม่ใช่กลิ่นใหม่ไม่กลิ่นรถใหม่จริงเจ๊กโอเค แล้วคราวนี้กระจกตรงนี้นะคะ ปรับตรงนี้นะ ถ่ายดู เราจะปรับกระจกตรงนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ปรับได้นะคะ บางคนแบบว่าไม่ได้ใช้รถคนเดียวนะ ญาติพี่น้องใช้ญาติใช้น้องสาวใช้พี่ใช้ได้หมดเลย แต่เราก็ต้องปรับนะคะ นั่งรถคันไหนก็ต้องปรับให้เข้ากับตัวเองนะ โอเคนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องเป็นยังไง สีขาวนะคะ ปี 2021 ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท เห็นไหม ตลาดแตกจริงๆ เอาคันต่อไปเป็นคันที่ 2 นะคะ ปี 2021 เหมือนกัน 279,000 บาท เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าคันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ มาดูกัน คันนี้นะคะบอกก่อนว่า หุ้มเบาะหนังมาให้ เขาหุ้มมา เจ้าของเดิมเขาหุ้มเบาะตรงนี้มาให้เช็ดออกทำความสะอาดได้ง่ายนะ สตาร์ท คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 120,577 กิโลนะ เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าปี 2021 นะคะ ราคาคันนี้ 279,000 บาท แต่จริงๆแล้วราคาคันนี้นะ สายลมขายอยู่ที่ร้านนี่ที่ไม่ใช่โปรโมชั่นนะ 359,000 บาท นี่คือติดจริงๆ แต่โปรโมชั่นท้าตลาดแตกเลยวันนี้ 279,000 บาท เห็นไหมเดี๋ยวจะบอกว่า เอ๊ะสอสายลมมีหลักฐานยืนยันจริงค่ะ จริงมาก จริงแท้นะนี่ เห็นไหมคะว่าเลขไมล์ไม่เหมือนกันปี 2021 อ้าว SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 นะคะ ปี 2021 2 คันนี้ 279,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 2 คันนี้นะคะ ปี 2020 กับปี 2018 ราคาเท่ากันเลย ราคาที่ 259,000 บาทนะ เดี๋ยวมาดูปี 20 กันก่อนว่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะจ๊ะมาดูเลขไมล์กัน อันนี้เดิมๆมากเลยค่ะ ไม่ได้หุ้มอะไรเลยนะเอามาดูปี 2020 ขออนุญาต เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 นะคะ 9,328 กิโลมาดูสายลมขายอยู่ที่เท่าไหร่ 329,000 บาท ปี 20 นะ แต่วันนี้ไม่ขายราคานี้ขายแค่ 259,000 บาทเท่านั้น เป็นยังไงตลาดแตกอยู่ไม่ได้นะ ตลาดวายเลยนะ หมดแล้วหมดเลยจะบอกว่าสอสายลมคันนั้นคันนี้นะ ไม่ได้เลยนะคะ ต้องรีบจัดเลยมาดูกัน ปี 2018 ราคาเท่ากันเลยนะคะ สีนี้เป็นสีเทาเห็นไหมคะ เทาแบบเก๋ไก๋นะ เทาควันบุหรี่นะคะ ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท อ้าวเดี๋ยวสายลมพาดูเลขไมล์ว่า อ้าวสอสายลมทำไมคันนี้ ราคาเท่ากันกับปี 20 เลย ราคาเท่ากันเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวสายลมบอกก่อนนะ ภายในคันนี้ใหม่เอี่ยมอ่องมากนะคะ มาดู เลขไมล์อยู่ที่นะคะ 51,137 กิโล ราคาสายลมขายนะคะ ขายที่ 329,000 บาท วันนี้ไม่ขายนะ ท้าตลาดแตกเหมือนกัน ขายแค่ 259,000 บาทเท่านั้นเอง เป็นยังไงคะ ความเดิมของรถ รถทุกคันทั้งหมด 6 คันนี้เดี๋ยวสายลมบอกก่อนนะ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง เดี๋ยวจะบอกว่า อ้าวสอสายลมจริงเหรอ จริงค่ะ จริงแท้แน่นอนนะคะมาดูกัน ต่อไปเป็นน้องสุดท้องคู่แฝดของเรานะคะ แต่ต่างขั้วนะคะ ต่างเกียร์นะคะ ปี 2019 คันแรกก่อนนะคะ ปี 2019 เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะ มาดูว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะสวยมากคันนี้ เดิมอีกละ เดิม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 มาดูกันนะคะ สตาร์ทให้ฟังเสียง 71,175 กิโลเท่านั้น ไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆนะ สายลมขายอยู่หน้าร้านขายอยู่เท่านี้ 299,000 บาท แต่วันนี้ไม่ขายนะคะ เพราะเราบอกแล้วไงว่าท้าตลาดแตก ขายแค่ราคา 239,000 บาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะคะ รีบดูรีบส่งแชร์ให้เพื่อนๆญาติพี่น้องดูนะ ว่าราคามันถูกแค่ไหนถุงพลาสติกนี้นะคะ มาจากโรงงานเขียนนี่มาจากโรงงานนะ ไม่ใช่สายลมเขียนนะ มาจากโรงงานเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่ความเดิมของรถนะติดปึ๊บปั๊บทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะคะท่านผู้ชมมา ห้องเครื่องนะคะ หรือว่าระดับ CC นะคะ แรงม้าเหมือนกันหมดนะคะ3สูบ 998 cc 68 แรงม้าเท่ากันหมดเลยนะ มาดูน้องคนสุดท้องปี 2019 นะคะ เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้น นี่น้องเล็กเลยนะคะ เพราะว่าทั้งหมด 5 คันเป็นเกียร์ออโต้แล้ว น้องคนสุดท้องคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ เดี๋ยวเข้าทางนู้นก็ได้นะคะมาดูกัน เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มาดูนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 99,833 กิโลไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆนะ ข้อดีของคันนี้ปี 19 ราคาตั้งขายที่สายลมขายนะ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ปี 2019 นะคะ เกียร์ธรรมดา ทุกท่านค่ะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนจอตรงนี้มาให้นะคะ เนี่ยขับง่ายขับคล่องเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม เปิดฟังเพลงได้หมดเลยนะ แต่ว่าไม่เปิด เปิดได้ไหมคะคลื่นอะไรได้หมดเลยนะ เสียงดังฟังชัดด้วยนะคะ เป็นไง เดี๋ยวเปิดเพลงขึ้นแล้วก็จะบอกว่า ท่านผู้ชมอยากฟังอะไรก็ฟังได้นี่สาธิตให้ดูเฉยๆแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา เนี่ยกระจกมือหมุน เกียร์ธรรมดามาพร้อมกระจกมือหมุนอยู่แล้วนะคะ หมุนขึ้นหมุนลงสะดวกสบายเห็นไหมคะหมุนขึ้นได้ แอร์ทุกคันทั้งหมด 6 คันนี้แอร์เย็นฉ่ำหมดนะคะ เช็คของหลงของเหลวให้เรียบร้อยแล้วพลาสติกอย่างนี้มาจากโรงงานแท้ๆนะรถทุกคันมือเดียวออกห้างป้ายแดงขออนุญาตนะคะ ใส่เกียร์ว่างโอเคมาดูกันนะคะท่านผู้ชม มาดูคันนี้ SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 นะคะ ทั้งหมด 6 คันนี้นะคะ 2 คันแรกขาวดำซูมเข้าไปเลยค่ะ ปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท 2 คันต่อมานะคะ 3 กับ 4 นะคะ ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท คันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ เลขไมล์น้อย 259,000 บาท คันที่ 5 ของเรานะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2019 239,000 บาท สุดท้องน้องรักเลยเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2019 นะ เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 199,000 บาท ทั้ง 6 คันนี้นะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้เข้าไฟแนนซ์ได้ ซื้อยังไงก็ซื้อได้ ซื้อยังไงก็ซื้อผ่านเอกสารไม่ยุ่งยาก ถ้าท่านผู้ชมสนใจรถทั้ง 6 คันนี้ท้าพิสูจน์ราคาถูกตลาดแตก โทรมาที่เบอร์ 084 037 9999 นะคะ เบอร์ของสอสายลมนะ add ไลน์ปุ๊บนะคะ แจ้งเลยขอรูปภายนอกภายในเอกสารใช้อะไรบ้าง รับทุกสายนะคะ แล้วก็อยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ